ถ้าเราลงทุนเงิน หนึ่งร้อย บาทในประเทศไต้หวันตอนนี้กลายเป็น
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท คือขึ้นมาสอง
โอ้
เท่ากว่า เพราะฉะนั้นไต้หวันเกาหลีเป็นประเทศที่เราคิดว่าได้ไปต่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเอเชียบางทีเนี่ยที่เราไม่ได้มีความเชื่อมั่นมาก เพราะว่ามันขึ้นมาด้วย hope
อืม
แต่คราวนี้มันขึ้นมาด้วย earnings นะคะ
ปีนี้ก็ดูเหมือนว่าความเสี่ยงก็คาดการณ์ไม่ง่ายเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่ต้องจับตาในฐานะ
ค่ะ
Fund Manager เองนะคะ
อืม
คนที่ดู strategy เองสำหรับความเสี่ยงในโลกการลงทุนคืออะไรคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Know the Markets นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะในปี สองพันยี่สิบหก ที่เปิดต้นปีด้วยความวุ่นวายทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราอยากชวนมาดูนะคะว่าโลกการลงทุนในปีนี้มีอะไรที่ต้องจับตาบ้าง ร่วมพูดคุยพร้อมกันค่ะ กับคุณเอมนะคะ คุณมัทินาวัชรวราทรค่ะ Head of Investment Strategy นะคะ จากบลจ.กสิกรไทย สวัสดีคุณเอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
ปีนี้ความท้าทายเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะแต่ว่าถ้าย้อนไปไกลหน่อยปีสองพันยี่สิบสอง
ค่ะ อืม
ถึงปี สองพันยี่สิบสี่สินทรัพย์ที่โดดเด่นมากคือหุ้นสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นตลาดเอเชียเริ่มมีนัยยะเชิงบวกมากขึ้นแล้วปีนี้เองเราเห็นอานิสงส์น่าจะไปตกอยู่กับตลาดไหนคะคุณเอม
อืม ค่ะ ยังคงเป็นเอเชีย
อืม
เอเชียยังคงเป็นภูมิภาค แล้วก็จริงๆไส้ในประเทศที่เราชอบเนี่ยยังคงได้ไปต่อ
อืม
ธีมเอเชียเทคโนโลยี ประเทศไต้หวันเกาหลียังคิดว่าได้ไปต่อคุณเฟิร์น
ค่ะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจริงๆเป็นปีแรกที่เอเชีย ex Japan ก็คือภูมิภาคเอเชียของเราแหละไม่รวมญี่ปุ่น
อือฮึ
outperform ก็คือให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นอเมริกา
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนจะพูดถึงเรื่อง เอ ไอ พูดถึงแต่หุ้นอเมริกาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เอเชียเนี่ยมาเงียบๆด้วยหลากหลายปัจจัย
อือฮึ
นะคะ แต่ว่าถ้าเราไปดูว่าอ๋อต้องนาน ห้า ปีนะกว่าเอเชียจะให้ผลตอบแทนที่ดี ปรากฏไปดูไส้ในนะคุณเฟิร์นในผลตอบแทนในกราฟเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
จะเห็นว่าจริงๆไต้หวันโอ้โหเป็นประเทศที่เราอาจจะมองข้ามไปแต่ว่า
ค่ะ
เขามีบริษัทที่หนึ่งในบริษัทที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือ ที เอส เอ็ม ซี
อืม
นั่นก็เลยทำให้ถ้าดูในกราฟเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆไต้หวันเนี่ยนะคะให้ผลตอบแทนชนะทุกประเทศในเอเชียมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไต้หวันชนะมาตลอด ห้า ปีนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราดูแค่ สาม ปีก็ได้คุณเฟิร์นปกติแล้วเนี่ยเราใช้ compounding ก็คือเราเข้าใจคำว่าผลตอบแทนทบต้นนะถ้าเราลงทุนเงิน
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทในประเทศไต้หวันตอนนี้กลายเป็น
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท คือขึ้นมาสอง
โอ้
เท่ากว่า
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นไต้หวันเกาหลีเป็นประเทศที่เราคิดว่าได้ไปต่อ
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปตลาดหุ้นเอเชียต้องบอกว่าอย่างที่คุณเอมพูดเลยว่ามันกว่าจะมามันใช้เวลาเนาะห้าปีถึงจะมาสักทีหนึ่งแล้วเรามองว่าการไปต่อของรอบนี้
ค่ะ
เหตุผลเบื้องหลังคืออะไร เพราะว่าย้อนกลับไปปีที่แล้ว เอเชียแปซิฟิก ex Japan บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์จีนก็กลับมาได้สอง digit เหมือนกันเนี่ยค่ะคุณเอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเอเชียบางทีเนี่ยที่เราไม่ได้มีความเชื่อมั่นมากเพราะว่ามันขึ้นมาด้วย hope แต่คราวนี้มันขึ้นมาด้วย
อืม
earnings นะคะถ้าดูในรูปนี้ปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า จะเห็นเลยว่า earnings เนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ อือฮึ
นอกจากนี้มันมีอีกหลากหลายปัจจัยเลยคุณเฟิร์นที่จะทำให้เอเชียขึ้นมา
ค่ะ
คือเราเห็นแล้วเนี่ยว่าตั้งแต่คือญี่ปุ่นน่ะเอ็มยกตัวอย่างญี่ปุ่นก่อนนะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีโครงการพัฒนาตลาดทุน มีการเพิ่ม
อืม
อาร์ โอ อี ใช่ไหมคะ ณ ตอนนั้นเนี่ยมีนโยบายต่างๆออกมา เช่น บริษัทญี่ปุ่นคุณเงินสดเหลือเยอะ คุณต้องเอาเงินไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ ต้องเอาไปทำ Share Buyback ต้องเอาไปจ่าย Dividend ตอนนั้นที่ประกาศออกมาเราไม่คิดว่าหุ้นญี่ปุ่นจะ all time high ได้ขนาดนี้สิ่งที่เขาพยายามจะทำเกิดผลขึ้นแล้ว
ค่ะ
เราเห็น เอ็ม แอนด์ เอ activities เพิ่มมากขึ้น เราเห็นบริษัททำ share buyback แล้ว อาร์ โอ อี return on equities ของบริษัทในญี่ปุ่นปรับเพิ่มขึ้นจริง
อืม
เกาหลีเห็นญี่ปุ่นทำแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ประธานาธิบดีของเกาหลีนะคะ อีแจยองเนี่ยนะคะ ประกาศตอนนั้นนโยบาย corporate value up สองจุดศูนย์ ณ ตอนนั้นดัชนีคอสปียังอยู่ที่ดัชนีประมาณ สองพันหกร้อย ณ วันนี้นะ ขึ้นมา สี่พันแปดร้อย ขึ้นมา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทำ
อืม
corporate value up เหมือนญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
อันสุดท้ายก็คือไปดูไต้หวันบ้าง ไต้หวันเนี่ย จี ดี พี เราเห็น จี ดี พี เอเชียก็ดูไม่น่าเติบโตอะไรเยอะใช่ไหมคุณเฟิร์น
ค่ะ
แต่ไปดู จี ดี พี ไต้หวันปีที่แล้วเนี่ยจริงๆโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะ โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากเรื่อง เอ ไอเรื่องเทคโนโลยี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมเนี่ยมันยังมีปัจจัยที่ทำให้เอเชียเนี่ยไปต่อได้เยอะเลยนะคะ ถ้าดูในรูปนี้ overall เมื่อกี้เอ็มพูดถึงกำไรนะคะ
อืม
จะเห็นว่ากำไรของเอเชีย ex Japan คุณเฟิร์นจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้ว earning revision น่ะ ถ้าดูในกราฟเนี่ยจะเห็นว่า โอ้โห การปรับประมาณการกำไรของ earning ของ Asia ex Japan เนี่ยโดดเด่นเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าไปดูรายประเทศยิ่งเข้าไปใหญ่เลย เราเห็นว่าเขามองว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยการเติบโตของกำไรของเกาหลีนะคะจะอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปดูที่
อืม
sector จะเห็นว่ากำไรจะเติบโต สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหตุผลว่าเรายังมีความเชื่อมั่น
เห็นกำไรมาจริง พื้นฐานดีจริงนะคะ แล้วก็เติบโตแข็งแกร่งจริงนะคะ
ค่ะ
แต่หลายคนก็กลับไปดูราคาคุณเอม
ใช
เห็น่ว่าโอ้โห valuation ก็ขึ้นมาพอสมควรนะคะด้วย
ค่ะ
valuation แบบนี้แม้ว่าจะมีกำไรรองรับและความเป็นไปได้ที่จะโตต่อเนื่อง
ค่ะ
เรามองว่าความเหมาะสมหรือว่าความกังวลใจเรื่องนี้มีไหมคะ
ค่ะ มีเพราะว่าสิ่งที่เอ็มพูดเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งใหม่
อืม อือฮึ
คือจริงๆ ตลาดเอเชีย ex Japan เนี่ยปรับตัวขึ้นมา เก้า เดือนติดแล้ว
ค่ะ
เรื่อง valuation นะคะ ตัว พี อี ตอนนี้ถือว่า Asia ex Japan อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด เท่า ถ้าดูในรูปนี้นะ จะเห็นว่ามันไม่ได้ค่อนข้างที่จะถูกละ
ค่ะ
เดิมที่ผ่านมาถูกมาก ถ้าไปดูไต้หวันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยแหละ พี อี จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่มากกว่าค่าเฉลี่ยนะคะเกาหลีอยู่ที่ เก้าจุดแปด อ่า อันนี้ยังถือว่าไม่แพง ไม่แพงเพราะว่าอะไร คุณเฟิร์น พี อี ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ เท่า
ค่ะ
นะ เมื่อกี้เอ็มบอกว่าไต้หวัน สิบแปด ใช่ไหมว่าโอเค
อ่าฮะ
ไต้หวันแพงกว่าประเทศไทย แต่แน่นอนเขามีบริษัทเทคโนโลยี เขามี เอ ไอ ก็มีเหตุผลที่เขาจะแพง เกาหลีถูกกว่าประเทศไทย แต่เขามีบริษัทที่มันอยู่ในห่วงโซ่
ค่ะ
supply chain ของเรื่อง เอ ไอ นะคะเพราะฉะนั้นเกาหลีเนี่ยถือว่าขึ้นมาแต่ว่า
อืม
valuation ยังไม่แพง แต่ว่าถ้าเราไปดู พี อี เมื่อเทียบกับ growth จะเห็นว่าทั้งสองประเทศเนี้ยยังอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นเวลาดูมูลค่าเราไม่ได้ดูแค่
อืม
พี อี อย่างเดียวเราดูด้วยว่า
ค่ะ
growth เขาเป็นเท่าไหร่
อ่าฮะ
กำไรที่เขาจะสามารถทำได้ในอนาคตเป็นเท่าไหร่
แปลว่าเกาหลีใต้กับตัวไต้หวันนะคะยังได้ไปต่อนะคะถ้ามองในมุมนี้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี อี หรือว่าตัว earning ก็ตามนะคะ
ค่ะ
แต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะคุณเอมปีนี้ก็ดูเหมือนว่าความเสี่ยงก็คาดการณ์ไม่ง่ายเหมือนกันสิ่งที่ต้องจับตาในฐานะ
ค่ะ
Fund Manager เองนะคะคนที่ดู strategy เองสำหรับความเสี่ยงในโลกการลงทุนคืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆ การปรับตัวลงแล้วก็ความผันผวนในตลาดหุ้นเป็นเรื่องปกติแล้วก็จะเกิดขึ้นเยอะขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้นในปีนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าดูตาม fact เนี่ย ถ้าดูในรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าปกติแล้วในช่วงถ้าสมมติย้อน สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะคุณเฟิร์น ทุก แปดถึงเก้า เดือนเนี่ย เราจะเห็น correction อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือมากกว่านะคะ หรือว่าระหว่างปีเราอาจจะได้เห็น Asia ex Japan เนี่ยปรับตัวลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียว
อืม
แต่ยังสามารถกลับมาปิดบวกได้ แล้วก็ดูในรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าในช่วง สามสิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ปีที่ผลตอบแทนให้เป็นบวกนะคะ ซึ่งก็คือเกินครึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น correction เกิดขึ้นได้ volatility เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ แล้วทีนี้คุณเฟิร์นถามว่าถ้าสมมติว่าโอ้โหมันดูขึ้นมาเยอะแล้วแล้วมันจะไปต่อได้ไหมนะคะ ปกติ cycle ของการปรับตัวขึ้นของ Asia ex Japan เนี่ยตอนนี้เราอยู่ปีที่ สาม สาม ปีที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาแล้ว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
cycle เวลา Asia ex Japan เป็นตลาดขาขึ้น up trend เนี่ยเขาสามารถขึ้นได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะแบบอยู่ใกล้ๆใกล้ครึ่งของรอบที่ปกติเคยปรับตัวขึ้นนะคะแน่นอนต้องเริ่ม
อืม ค่ะ
selective ละ เพราะว่าเลขแรกมันได้ผ่านมาแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าฮะซึ่งเราก็ select มาให้แล้วก็คือสองพื้นที่คือไต้หวันกับเกาหลีใต้นะคะของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
KAsset นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งหุ้นเทคโนโลยีจริงๆแล้วเราบอกว่าสิ่งที่ทำให้เอเชีย ในประเทศเหล่านั้นขึ้นมาได้ก็คือเขาอยู่ใน supply chain ของ tech
ค่ะ
tech เองนะคะ ถ้าไปดูที่โลกตะวันตกเราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าเอ้ยฟองสบู่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าแม้ว่า
ค่ะ
earning มันยังมีกำไรมันยังโต แต่ว่าในวันนี้ก็ยังเห็น rally ขึ้นต่อได้ค่ะคุณเอม คุณเอมมองปีนี้หุ้น
ค่ะ
tech เองยังมีนัยยะของการไปต่อมากน้อยแค่ไหน
เหตุผลที่จะทำให้หุ้น tech ไปต่อเนี่ยเอ็มคิดว่าเอ็มเจอปัจจัยสำคัญค่ะ นั่นก็คืองบของ ที เอส เอ็ม ซีที่เพิ่งประกาศออกมา
อ่าฮะ
อันนี้เป็นตัวต้นน้ำสุดๆ คือไม่ว่า tech ฝั่งอเมริกาจะลงทุนยังไงสุดท้าย มันจะเห็นมาในออเดอร์คำสั่งซื้อของบริษัท ที เอส เอ็มซี นั่นก็คือผู้ผลิตชิปของไต้หวันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งงบไตรมาสล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยกำไรยังคงเพิ่มขึ้น รายได้ยังคงเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่เกินไปกว่านักวิเคราะห์คาดเนี่ยก็คือการลงทุนของ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเขาประกาศตัว
อืม
capex spending นะคุณเฟิร์นทั้งปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
นั่นแปลว่าผู้บริหารมั่นใจใช่ไหม แล้วเม็ดเงินที่เขาลงทุนเนี่ยคือ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก billion นั่นก็คือแปลว่าอะไรเขาบอกว่าใน
โอ้โฮ
earning call เนี่ยมีการไปถาม ซี อี โอ ว่าโอ้โหคุณมั่นใจได้ไงที่จะลงทุนได้เยอะขนาดนี้
อืม
เขาบอกว่าเขาได้ไปคุยกับผู้ผลิต Cloud Service Provider เขาได้ไปคุยกับลูกค้าของเขาว่าเอ้ยอันนี้มัน double booking หรือเปล่า อันนี้คุณสั่งซื้อซ้ำซ้อนหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาเห็น real demand ที เอส เอ็ม ซี เขาถึงกล้าลงทุนได้มากขนาดนี้
อืม
วันที่งบ ที เอส เอ็ม ซี ออกเนี่ย เราจะได้เห็น Tech Rally ทั้งในเอเชียนะคะ ทั้ง Supply Chain แล้วก็ในฝั่งอเมริกา ปรับตัวขึ้น across the board อันนี้คือหลักฐานคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เอ็มเห็นว่า
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยยังมีความต้องการที่แท้จริง ตอบคำถามคุณเฟิร์นว่าถามว่า เอ ไอ จะไปต่อไหมเรามองว่าไปต่อจากความต้องการที่แท้จริงทีนี้ถามว่าฟองสบู่หรือเปล่า
อือฮึ
เขาก็มีการไปคาดการณ์ค่ะว่าถ้าจะทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมาจากอะไร
ค่ะ
จะต้องได้ผลตอบแทนจากอะไร มันจะเท่ากับผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
จ่ายเงินให้กับบริษัทพวก Hyperscaler เนี่ย สามสิบห้า เหรียญต่อเดือน อันนี้จะทำให้ได้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลตอบแทนนะคะ เป็นผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเม็ดเงินที่ Hyperscaler ลงทุนไปทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามว่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนเพียงพอไหม พอใจไหม ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ พอใจเนี่ยก็คือเราเห็นแล้วว่ารายได้จะมาจากตรงไหน สามสิบห้า
ค่ะ
เหรียญต่อเดือนจากผู้ใช้ iPhone ทั่วโลก
ซึ่งก็ไม่ได้ดูเกินจริง
นะคะ ไม่ได้ดูเกินจริง แต่ว่าอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วบริษัทพวก
อา
เอ ไอ เขายังสามารถมี subscription model สามารถหารายได้จาก
อืม
แอด โฆษณานะคะหรือ
ค่ะ
enterprise ได้อีก
อ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ืม
ณตอนนี้ดูจาก real demand เรายังไม่ได้คิดว่า เอ ไอ เป็นฟองสบู่ค่ะ
ค่ะชัดเจนทีเดียวนะคะสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ต้นปีตอกย้ำความไม่แน่นอนแล้วก็ความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุนที่ดูเหมือนว่าจะแรงขึ้นถี่ขึ้นกระทบกับนัยยะของการลงทุนมากขึ้นการลงทุนก็ต้องเลือกมากขึ้นคุณเอ็มพูดชัดว่าต้อง selective นะคะซึ่งถ้าย้อนไปปีที่แล้วเป็นปีแรกในรอบห้าปีที่ตลาดหุ้นเอเชียกลับมาได้
ค่ะ
แต่ปีนี้จะไปได้ต่อนะคะ ทั้งตัว earning หรือว่ากำไรที่ชัดนะคะ ทั้งตัวปัจจัยสำคัญนะคะ ก็คือ real demand หรือความต้องการที่แท้จริงจากคนที่ต้องการบรรดาชิปหรือว่า semiconductor เข้าไปในฝั่งของเทคโนโลยีหรือว่า เอ ไอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไต้หวันหรือว่าเกาหลีใต้ นี่เป็นสิ่งที่ทาง KAsset บอกว่าจะเป็นโอกาสของนักลงทุนในปีนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเอมมากค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนใครนะคะรู้สึกว่ายังฟังแบบไม่จุใจนะคะ ก็คลิกเข้าไปติดตาม paper นี้ได้นะคะ ที่ กสิกร asset dot com ค่ะ